มองหากระบะเกียร์ออโต้ดีเซลใหม่ๆ นี่คือเจ้า Ford Ranger ตัว 2.2 XLT Double Cab Highlander ปี 2019 ขายเพียง 365,000 บาทเท่านั้นนะ รถบ้านฝากขายเข้ามาใหม่อีกแล้วโหโคตรสวยเลยนะ แต่งหนักจัดเต็มขนาดนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคตรสวยใสกระจังหน้าฟอร์ดสีแดงๆกันไปเลยนะ เสริมจมูกให้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่ชุดโป่งมาให้รอบคันจัดทรงลงล้อให้แม็กใหม่ยางใหม่นะหล่อๆเท่ๆกันไปเลย ไฟกระจกออกหูนะ ได้ 4 ประตูเกียร์ออโต้ดีเซลตัวสูงนะสติ๊กเกอร์จัดหนักจัดเต็มมาให้ขนาดนี้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดตัวนี้เป็น XLT นะ สภาพแม็กไลเนอร์โคตรสวยใสเลยนะ 99%เลยมาดูตัวจริงไม่ผิดหวังแน่นอน ภายในสวยใสสภาพดีเลยนะ เบาะเก็บงานมาให้หมดแล้วได้เป็นพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก ABS มาให้ครบคันวิทยุจอ 2 ดิน Android จอใหญ่ๆกันมาเลยลูกค้าจับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้ขายในราคาเกียร์ธรรมดาโคตรคุ้มค่าเลยค่าหลังคาเอี่ยมสะอาดไม่ลอกไม่ดำไม่เป็นขุยและไม่มีรอยเจิมด้วย กระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมด 4 บานปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าให้ด้วยเบาะด้านหลังสวยใสเลยนะ เก็บงานมาให้ใหม่หมดแล้วกว้างขวางขนาดนี้มีจุดพักแขนมาให้ 1 จุดนะ หัวหมอนครบ 3 จุดพื้นพรมเอี่ยมสะอาดพร้อมถาดรองพื้นเข้ารูปเลย เปิดมาด้วยค้ำโช้คฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะ แผงกันความร้อนสวยใสสภาพดีคานหน้าสวยใสสติกเกอร์เดิมอยู่ครบทุกจุดนะสติกเกอร์มอกก็อยู่ครบแบตเตอรี่จากการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย ABS ให้ครบคันเลยนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะเกียร์ออโต้ดีเซลตัวนี้แคปหน้าจอมาให้ไวจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อฝ่ายขายทักแชทให้ไวเลยขายเพียง 365,000 บาท ในราคาเกียร์ธรรมดาแต่คุณได้เกียร์ออโต้